นิ่งให้พอรอให้ได้ แม้หัวใจจะเจ็บสักเท่าไร โลกมันหมุนใครเขาก็วิ่งไป แต่ฉันจะยืนตรงนี้ด้วยหัวใจที่ยังไม่แพ้ใคร นิ่งให้พอรอให้ได้ ถึงเวลามันอาจจะช้าไปหน่อย แต่วันหนึ่งจะเห็นแสงที่ปลายฟ้าเมื่อคนอย่างเรายังไม่ยอมถอย Yeah อย่ารีบจนลืมว่าชีวิตมีทางโค้ง อย่ามองแค่ความเร็วจนลืมว่ามีวันลง ความสุขไม่ได้อยู่ที่ใครจะถึงก่อน แต่มันอยู่ตรงทางที่เรายังเดินต่อแม้จะล้มร้อน โลกมันกดดันมันแบกยิ้มไว้บนบ่าแต่ใจคนจริงไม่เคยยอมแพ้ชะตา ล้มอีก10 ครั้งก็ยังยิ้มได้เพราะเชื่อในคำว่าพรุ่งนี้ยังไม่สาย เมื่อพายุผ่านไป
นะ